สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ ช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับ พี่น้องครับช่วงนี้บ่ได้ไปไสละครับพี่น้องเนาะเก็บโตเก็บโตนะครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีแนวคิดว่า ก็เลยว่างๆก็เลยมาแกะแหล่นะครับแหล่อีสาน เจตนานั้นก็คือสืบทอดวัฒนธรรม นะครับหรือเพื่อ เอ่อเป็นแรงบันดาลใจให้หมอลำรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องรุ่นใหม่วัยรุ่น หาเทื่อการฝึกแหล่นี่ฝึกจังใดนะครับก็ฝึกคือเพลงนะครับ คือจั่งเพลงตลาดใหม่ๆทำนองใหม่ๆเข้ามา เฮาฝึกดูฝึกหลาย ฝึกหลายทำนองเฮาแฮ่งได้เปรียบนะครับเพราะว่าการการเล่นเสียงเมโลดี้เสียงนี่เฮาสามารถเอามาประยุกต์ใส่กับก่อนอื่นก็ได้จังซี่นะครับเขาเอิ้นว่าหม่องแซบคือหัดดีดพิณนี่แหละครับหม่องแซบแต่ละคนบ่คือกันนะ หาลังเทื่อคันเฮาเอาแต่ทำนองเก่ามันก็เป็นโจโลโจโลคือผมปอยฝ้ายนะครับตอนนี้กำลัง หาเอาทำนองของผู้อื่นมานำผสมผสานเอาลูกเล่นของผู้อื่นมาใส่นำลูกคอผู้อื่นนะครับเพื่อเป็นความแตกต่างนะครับ หลักการในการแกะแหลกอะใจเย็นๆนะครับ คือยังแกะ แกะลายพิณลายกีตาร์ คือยังนักดนตรีแกะนี่แหละคือพี่น้องแกะเพลงนั่นแหละครับ เพลงใหม่เข้ามาทำนองไปจังซั่นจังซี่ ต้องไปเทละบรรทัดนะครับมื้อนี้ผมก็เลยได้ว่างๆนะครับก็เลยว่าว่าซั่น หาเทียเป็นแรงบันดาลใจให้ ผู้อยากหัดแหล่เนาะนะครับเป็นกลอนแหล่ของอาจารย์ละไมนะครับ ทำนองเพิ่นดีดีนะครับเสียงก็ดีนะครับ ของอาจารย์ละไมแหล่อวยพรตอนสองนะครับ ทำนองเพิ่นนี่ ยากครับ มันเจิดขึ้นเจิดลงครับ ยากครับผมอ่ะ อ่า มาหัดกันเลยครับผมมาเบิ่งว่าวิธีการหัดแหล่ผมสิแบบใดเนาะครับก็สิคือพี่น้องล่ะครับ ไปตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอ้าวลองเบิ่งครับ มาลองกันเลยนะครับ เนี่ยเอาลองเบิ่ง เอาแบบละเอียดนะครับไปเทียละบรรทัด เอาเอาไปแต่ละท่อนคือเพลงนี่ นะครับเฮ็ดให้ได้ตามที่เขาเฮ็ดได้ที่สุด อ่าความถี่ของลูกคอแต่ละคนก็บ่คือกันลายข้อพรสวรรค์น่ะมันมีขีดจำกัดอยู่แต่ละคนนะครับมันว่าสิเฮ็ดได้คือกันเบิดทุกรายละเอียด เอาประมาณที่ว่าเอาเฮาได้ได้ เป๊ะที่สุดหรือใกล้เคียงที่สุดถ้าเฮาอยากได้ทำนองนั้นนะครับลองเบิ่งครับ
บัดแน เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญ
จังซี่เลยครับ บัดนี้ มืออ่ามือนี่ขึ้นสูงอ่ะบัดนี้หัดสังเกตนะครับครับมือมือ เจอขึ้นสูงอ่ะบัดนี้ เมื่อนี่โอกาสแจ้งเมกะแบ่งนอลมดี มันจะเป็นจังหวะ จังหวะสำคัญนะครับ
บัดแน
เนี่ย
เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญ
เมื่อนี่โอกาสแจ้งเมกะแบ่งนอลมดี เมื่อนี่โอกาสแจ้งเมกะแบ่งนอลมเมกะแบ่งนอลมดี บัดนี้ เมื่อนี่โอกาสแจ้งเมกะแบ่งเมกะแบ่งนอลมดี นี่ไปเทละหน่อยเนาะครับเนาะเอามาเทียบเบิ้ง อ่าอย่าฝ่าใจห้อนไปเทละบรรทัดเบิ้ง ข่าวข่าวไหลผ่านไหลผ่านเบิ้งฟังหลายๆรอบหลายๆรอบ บางเทื่อคันเฮาบ่ได้เมโลดี้เฮาบ่ทันได้ลายมันทันได้มันก็คือจังว่ายาก คันเฮาได้นี่มันสิปั๊บโลดดอก มันคือว่าง่ายขึ้นครับคันเฮา
แน เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและส่วนบุญลาคุณล้นแล
เมื่อนี่โอกาสแจ้งเมกาแบ่งนอลมดี มองนี่มอง้
ว
มองนี่มองยากพี่น้องครับบุญเฮามีเนี่ยบุญเฮามีจะดีดขึ้นได้บ่นี่บุญเฮามีบุญเฮามี บ่แม่น
เมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและส่วน
บุญเฮามีอ่าว่าอย่างซั่นเนาะบัดนี้บุญเฮามีบ่แม่น บุญเฮามีจังมาพบแต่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 อันนี้เนาะบาดนี้เนาะยาก
เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและ
โอกาสแจ้งเมกาแบ่งนอลมดี บุญ คือว่ามวนแท้คือมวนแท้พี่น้องมองนี้บุญเฮามีจังมาบุญเฮามี มี
เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและส่วนบุญลาคุณล้น
กาแจ้งเมกาแบ่งนอลมดี บุญ บุญเฮามีจังมาพบบุญเฮามีจังมาพบมามันสิไปเลยบุญเฮามีจังมาพบละส่วนบุญนอคุณ โลนละ อ่าเฮาอาจจะบ่เป๊ะถึงขนาดเพิ่นก็ได้นะครับขอให้เป็นลายมันขึ้นก็ขึ้นคล้ายๆเพิ่น นะครับแต่ว่าเพิ่นลูกคอเพิ่นไว้เพิ่นลบเสียงไว้ เนาะเฮาก็เอาแบบของเฮาเบิ่งก่อน ฮะเอาสองบรรทัดก่อนนะพี่น้องเนาะ บัดนี้ มา เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมกาแบ่งนอลุ่มเดีย บุญเฮามีจะมาพบลาส่วนบุญนอคุณ โลนละ
คนก็หลายหนาแน่นมาทำทานนั้นล้นลัง
คนกะลายนาแน่นมาทำทานนั้นล้นลังเราเล่นท่านนะ คนคนเนี่ยตึงคนกะลายนาแน่นมาทำทานนั้นล้นลัง ฉันผู้นั่งประกาศห้องฉลองทานว่าอ่านพร ละอ่าอันนี้เป็นของเฮาก็ได้นะครับเนาะเออเอามองแซมของเพิ่นนำเอามาผสมผสานกัน <laughs> เอาน้ำเพิ่นหลายบ่ได้หรอกครับเพราะเพิ่นลูกคอเพิ่นสุดยอดนะครับต้องใส่เวลาเติบ เอาท่อนแรกเนาะพี่น้องเนาะ
บัดเน
เนี่ย เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมกาแบ่งนอลุ่มเดีย บุญเฮามีจะมาพบลาส่วนบุญนอคุณ โลนละ คนก็หลายนาแน่นมาทำทานนั้นล้นลังฉันผู้นั่งประกาศกองฉลองทานว่าอ่านพร ละ
บัดนี้ท่านมาฝากทรัพย์ลงบัญชี ลง
เออบัดนี้ท่านมาฝากทรัพย์ลงบัญชี เป็นคำคำไปนะครับ เออบัดนี้ท่านมาฝากทรัพย์ลงบัญชี ลงทะเบียนการทำดีผ่านทางสวรรค์ฟ้า มันสิมีคำสั่นคำยาวมองเล่นจังเล่น มองรวบรัดกับจังรวบรัดนะครับมองเอาก็เอามันสิเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือการ ฝึกแหล่แบบเบื้องต้นนะครับค่อยไป ค่อยไปนะครับคิดว่า เดี๋ยวผมแกะแล้วแล้วเอาให้ใกล้เคียงเพิ่นที่สุดแล้วก็ผสมผสานกับของเจ้าของ กะคันแล้วแล้ว กะสิ อัดใส่ไม้ห้องใส่ไม้ให้พี่น้องได้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอา เริ่มใหม่นะครับไปบัน คร่าวๆด้วยพี่น้อง
บัดเน
เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมกาแบ่งนอลุ่มเดีย บุญเฮามีจะมาพบลาส่วนบุญนอคุณ โลน คนก็หลายนาแน่นมาทำเทินนั้นล้นลังฉันผู้นั่งประกาศห้องฉลองทานว่าอ่านพร เออบัดนี้นั่นมาฝากทรัพย์ลงบัญชี ลงทะเบียนการทำดีฝากทางสวรรค์ฟ้า
จะตามพระเปิ้นเบาลาฟังเอาว่าบ่เที่ยง มือนี้เว้าปากเกียงกะวันหน้าสิอยู่ใส
จัดคำดีเพิ่นจัดคำดีนะครับมือนี้เว้าปากเกียงเนี่ยคำคำชัดเจนมือนี้มือนี้เว้าปากเกียงวันหน้าสิอยู่ใส่ มือนี้มืออ่าไปสิล่ะครับมือนี้เว้าปากเกียงมือนี้เว้าปากเกียงวันหน้าสิอยู่ใส่ เดินยังบ่เดินยังได้หายใจอยู่ก็คือหยัง เมื่อได้ฟังทลาย เมื่อได้พังทลายหาหาเอาว่านี่เอาละครับนี่ครับข่าวๆด้วยพี่น้องเด้อว่าไปกับพี่น้องกับสิเมื่อยนำ เพราะว่าการย่างหน่อยๆก็เป็นเทคนิคการแก้แหล่แต่ละคนก็บ่คือกันคือแก้ร้องแก้ล่ำนะครับ นะครับเอาพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิอัดให้ฟังครับ ว้าย <coughs> เอาละครับพี่น้องครับ เว้าไปหลายมันก็ มันก็วนอยู่นี่ล่ะเพราะว่าอหยังว่าติการแก้แหล่มันต้องใส่เวลาเติบนะครับใส่ความละเอียดสูง อ่ากว่าทำนองสิเข้าหูเฮาข้อเฮาสิบิดไปจังใดจังใดนี่ก็ละเอียดเติบนะครับต้องใส่เวลา อ่าผมก็เลยคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณหลายๆนะครับอ่าขอบคุณต้นฉบับนะครับต้นฉบับเสียงนั่นก็คืออาจารย์ละไมนะครับขอบคุณเจ้าของ YouTube ช่องของเพิ่นเด้อที่ อ่าผมขออนุญาตว่าเถาะอนุญาตมาใส่เพราะเป็นวิทยาทานอ่าอัดคลิปนี้ก็เพื่อประโยชน์ อาจจะเกิดแรงบันดาลใจให้กับหมอลำหมอร้องรุ่นใหม่หรือรุ่นลูกรุ่นหลานไปนะครับเพื่อว่าเอ๊ยยามว่างจังสิเขาสิเฮ็ดจังไดเนาะว่าหาอยากหัดแหล่เบิ่งการหัดแหล่แต่ละคนก็บ่คือกันดอกครับแต่ว่าส่วนคือกันนั่นก็คือคอยหัดคอยเป็นคอยไปเอาแต่ละบรรทัด แต่ว่าข้อคน น้ำเสียงพรสวรรค์เพิ่นก็ให้มาบ่ซ้ำกันดอกครับพี่น้องครับเฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาเฮ็ดได้นั่นละนะครับถือว่าใกล้เคียงเพิ่นก็เอานะครับ ในยุคนี้นะครับผมว่าเป็นยุคที่ดีสำหรับผู้อยากหัดแหล่หัดล่ำเนาะสมัยก่อนสิหัดแหล่หัดล่ำนี่บ่มันเป็นแนวง่ายเด้พี่น้องต้องถือขันหายกอ้อย่อคู่ไปเฝ้าพุ่นเด้ส่วนเพิ่นสิรับเป็นลูกศิษย์นะครับแต่ก็มีมนต์ขลังนะครับในยุคนั้นแต่ยุคนี้มองในแง่ดีก็คือได้เปรียบนะครับ นี่แหละครับคู่ก็คือ YouTube นะครับ มักอาจารย์ใด หลายทำนองให้เลือกเอาละครับ อาจารย์นี่แหลงที่ กดเข้าไปเอาเลยนะครับทำนองเก่าทำนองโบราณมีเบิดบ่ว่าสิเป็นล่ำบ่ว่าสิเป็นแหล่พี่น้องครับดีหลายก็ยังว่าเนี่ยบ่ได้เสียค่าคู่ยากคู่เฮากับ YouTube นี่แหละครับพี่น้อง เนาะ อ่ามิฉะนั้นยามว่างๆก็ลองหัดเบิ่งเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้อ่าก็ต้องขอบคุณต้นฉบับอาจารย์ละไมแล้วก็เจ้าของ YouTube เพิ่นนะครับเจ้าของช่องขออนุญาตผมเอามาเผยแพร่ต่อนะครับมา cover เด้อเดี๋ยวคันผมอ่าแกะให้ได้หลายเติบแล้วผสมผสานเป็นทำนองเจ้าของนำเอามาบวกมาปรุงมาแต่งแล้วก็สิอัดให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงสำหรับแหล่อวยพรฉะนั้นมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ บอกบ่ถืออกถือใจบ่ถือใจพี่น้องจะได้ขอกราบขออภัยนะครับด้วยเจตนาก็อยากเผยแผ่นะครับแล้วกับมันเหงามันว่างพี่น้องครับดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะพอเป็นวิทยาทานพอเป็นแรงบันดาลใจให้หมอลำรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยครับเด้อใส่เสียงใส่ไมค์ให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับขอบคุณครับ